ถนนหนทางถือว่าสะดวกสบายทางเส้นนี้ ฝั่งด้านหลังบ่าวโบ้เป็นรถที่มุ่งหน้ามาแต่บางปะอินครับพี่น้องครับบางปะอินวังน้อย มาจากภาคอีสานนั่นเองครับ เพื่อจะมุ่งหน้าเข้าไปชลบุรีหรือว่าไปบางนาสมุทรปราการ บนถนนทางด่วนระหว่างเมือง ตามป้ายบอกทางลำลูกกา ว้าว สำบายดีพี่น้องทุกท่านด้วยครับเด้อวันนี้พาเบิ่งบรรยากาศ การเดินทางของการทำงาน แรงงานลาวในเมืองไทยครับพี่น้องครับ แรงงานต่างถิ่น โอ้ วันนี้ถือว่าเป็นมือเงินเดือนออกนะพี่น้องนะฟ้าวกลับไปรับเงินเดือนว่า รับแล้วก็ถือว่าเอาไปใช้บ่าวทอง เงินเดือนเจ้า สบายดีบ่าวทอง
อืม
ฟ้าวไปรับเงินเดือนมาจากวันนี้
สบายดี จักแหล้ว
ช่องนี้เป็นช่องทางด่วน M4 แล่นเข้าไปพี่น้องครับแล่นเข้าไป บ่าวโบ้กับบ่าวทองก็ถือว่าเดินทางมาตั้งแต่นครนายกครับพี่น้องครับ นครนายกก็เข้ามาทางด่วนกาญจนาภิเษกหมายเลข 9เพื่อจะเชื่อมต่อไปยัง ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกเพื่อจะไปสมุทรปราการ ทางด่วน M4 โอ้เบิ่งหน่อยท้องรถไปกันลายนะ เบิ่งบ่าวทองแล้วก็ นั่งคิดเอียงวู้ทั้งทีมื้อนี้เป็นมื้อสิ้นเดือนมื้อดี
ได้เปื่อย
คิดไปเรื่อยเปื่อย
คิดว่าเดือนหน้าสิกินหยังน้อ
โอ้โห โอ้โห
ขนาด
อายไป
ขนาดสิ้นเดือนยังซ้ำนี่นะ
จังสิแหล้วพี่น้องเอ้ยคนดี รับผิดชอบลูกเต้า รับผิดชอบลูกเต้าและครอบครัวเพราะว่า ลูกชายบ่าวทองแล้ว กลับไปเลี้ยงอยู่บ้านแล้วครับพี่น้องครับลูกชายหน่อยแล้ว ลูกชายคนหน่อยแล้วเรา ก็ถือว่าแข็งแรงแล้วแล้วก็เอาไปให้แม่เราเลี้ยงอยู่บ้าน แต่เราไปเลี้ยงอยู่บ้านแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบเด้ รับผิดชอบอย่างนั้นก็ต้องส่งเงินไปทุกเดือน เพราะว่าจะเป็นค่าผ้าอ้อม ค่านม แล้วก็ค่าดูแล ความสะอาดจีปาถะต่างๆเนาะเนาะ
ถ้าผู้ใดมีลูกไปเรียนปริญญาตรีอาจสิรู้จักเนาะว่า ค่าใช้จ่ายมันหลายส่ำใด เนาะ หลายเติบเด้ค่าใช้จ่ายน่ะ
แล้วเจ้าบ่ส่งบ่ได้บ่
อ้าวบ่ส่งเขาก็บ่มีแนวอันนั้นแหละเนาะ เพราะว่าบ่มีแหล่งทำมาหากินอยู่บ้านก็ได้
เออ
ต้องส่งให้เขา
ต้องส่งให้เขาหน่อยเนาะ
แม่นให้เขาเรียนก่อน จนกว่าเขาสิจบพู้นแหล้ว
มื้อนี้ก็เป็นวันเงินเดือนออกพี่น้องเอ๋ยสิ้นเดือนบ่าวโบก็ไปเฮ็ดงานนอกพื้นที่กับบ่าวทอง
อืม
ที่เราขับรถไปนี่ครับผมก็คือว่าขับรถไปเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องเด้อ กลับมาแล้วก็ฟ้าวมา เพื่อว่าสิไปรับเงินเดือน ก็บ่ฮู้แหละว่าเรานั่งคิดอิหยังบ่าวทองก็เด้ ก็เลยมาถามว่าจะเป็นหยังจะคือเงียบแท้จะบ่ดีใจบ่เงินเดือนออกมื้อนี้ ก็แสดงว่าจะฮู้ตัวเลขแล้วว่าจะสิจ่ายจังไดใส่จังไดแม่นบ่
แม่น
ก็เลยคิดว่าโอ้ บ่ดีใจ
ๆว่า
โอ้ยเนาะ
เรา
ขนาดบ่ลิ้นบ่กินบ่เที่ยวได้นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ขนาดประหยัดเด้อ ยังส่ำนี้น้องเอ้ย
แต่ ว่ามันก็ต้องสู้ต่อไปแหละนะอ้าย
แม่น
เป็นกำลังใจกันและกัน มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อหนึ่งของสถานที่แห่งหนึ่งในเมืองไทย โอ้พุ่นป้าย ปะโถไอ้ทอง เจ้าเป็นจั่งใดเจ้า เจ้านี่แหละเจ้านี่แหละ พาข้อยเศร้าเหงาหงอย เห็นใจเลาอยู่ไอ้ทองเอ้ยข้อยเห็นใจเลาอยู่เพราะว่าลูกเลาก็สามคน
ผู้ใหญ่นี่แฮ่งหลาย
หลายจั่งใด
ค่าใช้จ่ายหลายผู้ใหญ่นี่คนผู้โตอะ
คือว่าเนาะใกล้สิจบแล้วเนาะ ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย บ่พาลูกมาเล่นเมืองไทยแหน่บ่
บ่เขาคาเรียนอยู่
เขาคาเรียนอยู่ ลูกชายเคยมาอยู่บ่
มาแล้วมาตั้งแต่อย่างน้อย
มาตั้งแต่ยังน้อย
เออ5-6 ปีที่แล้ว
อ๋อลูกชายเจ้าก็เคยมาแล้วตั้งแต่ 5-6 ปีที่แล้ว
แม่น แม่น
แล้วในใจเจ้าอยากให้ลูกมาอีกอยู่บ่
ได้มาแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันได้ให้มาให้เขาเรียนตั้งใจเรียนก่อน
ให้เขาเรียนก่อนเพราะว่า หลักๆก็ต้องทำต้องเรียนก่อนเลยพี่น้องก็ฝากเด้อฝาก ผู้ใดที่อยากมาเฮ็ดงานที่เมืองไทยนะอ้ายฝากว่าให้เขาทำเขาเรียนก่อนซะอ้าย หรือในใจเจ้าคิดจั่งใดสำหรับไผที่อยากมาเฮ็ดงานในเมืองไทยที่ว่าเรียนอยู่เนี่ยอยากให้เขาออกมาบ่หรือว่าให้เขาเรียนต่ออ้าย
จริงที่เรียนต่อดีกว่าเออ
เรียนต่อ เพราะหยัง
เรียนต่อดีที่สุดเพื่ออนาคตข้างหน้า
เพื่ออนาคตข้างหน้า
แม่นถ้าเราเรียนจบมานี่เราไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็ว่า
เออ
สบาย
สบาย
เผลอๆเราได้อยู่ห้องแอร์
เนาะเพราะว่าถ้ามาแล้วก็ย้านเฮ็ดงานบ่ถูกใจเนาะ
นะ แม่น
อะ แต่ว่าถ้าเขาอดบ่ได้อีหลีเขาอยากออกบางคนนะอ้ายบางคนนะเฉพาะน้องๆบางคน ออกแล้วไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนี่ยอ้ายสิแนะนำจั่งใด
เอาคันอยากมาก็ถ้าอยากออกถ้าอยากมามีหม้องมามีหม้องไปเนาะมีคนที่พามาพาไปก็เฮ็ดหนังสือมาให้มันถูกต้องตามกฎหมายมันสิสบายต่อเรา
เออ
เนาะ ก็เออก็ส่ำนี้นี่แหละ
สั่นตัว เออ
มีแต่ว่ามาให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
เพื่อสะดวกสบายเวลาเราไปเรามานี่
แม่นอยู่แม่นอยู่สิบ่ต้องลบๆซ่อนๆเนาะ
ง่าย แม่นบ่ต้องหลบๆซ่อนๆถ้าเรามาบ่ถูกต้องตามกฎหมายเผลอๆเขาไปหันไปนี่ตำรวจจับเราก็เสียเงิน
แม่นอยู่อ้ายเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็กวาดล้างอยู่เด้
แม่น
กวาดล้างแรงงานลาวที่ บ่ว่าแต่แรงงานลาวหรอกพี่น้องครับแรงงานทุกชาติที่
ทุกชาติ
ผิดกฎหมาย เพิ่นก็สิผลักดันกลับประเทศเนาะ
แม่น
ให้แรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย เฮ็ดต่อไปครับพี่น้องครับ โอ้ บ่าวทองแล้วก็ถือว่ามื้อนี้ ได้มาเห็นอีกทางด่วนที่จะมุ่งหน้าไปสมุทรปราการเพราะว่า มี FC หลายๆท่านที่มันถามบ่าวโบ้มาว่า เอ้าบ่าวทองไปไสว่าซั่น อาทิตย์ที่แล้วก็ถามว่าบ่าวทองไปไสคือบ่มา บ่าวทองเราไปทำบุญครับพี่น้องครับ เราก็อยากใช้เวลาส่วนตัวของเราในการ ใช้ชีวิต พาครอบครัวไปทำบุญจังซี่แล้วก็มีคลิปไหมล่ะคลิปที่เราไปทำบุญมาเราไป วัดอิหยังก็ได้วัดท่าไม้
อา
วัดท่าไม้แล้วเราไปเห็นปลาพี่น้องเอ้ยจะไปเห็นปลายังไงเราสู่ฟังดูเผื่อพี่น้องอยากไปเบิ่งคลิปตอนเดียว
ว่าทำไม จักเขาเอิ้นปลาหยังแหละปลาสวายหรือปลาหยังโอ้หลายคักพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เออ เออ
โอ้คันจับเอามาป่นมาไอ้แกงส้มคือสิคักไว้ตัวหนึ่ง
โอ้ยไปหาแกงเนี่ยทางอนุรักษ์ <laughs> คือบ่าวทองเราไปเบิ่งพี่น้องเราบ่เคยเห็นดอกเราไปวัดท่าไม้
เออเว้าเล่น <chuckles>
ถ้ามี FC ท่านไหนอยากไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะคลิปเต็มๆของบ่าวทองครับไปเบิ่งในช่องฝันยังไม่เป็นจริงครับพี่น้องครับภาษาไทย
อา
ช่องของบ่าวทองพออาทิตย์ที่แล้ว
แม่น
บ่าวบอกกับไปงานมี FC หลายคนถามหาบ่าวทอง ก็เลยว่าแนะนำไปเบิ่งคลิปบ่าวทองที่เรา พักเวียกอาทิตย์ที่แล้วไปสมุทรสาครนครปฐม
แม่น
ไปเบิ่งได้ครับพี่น้องครับบ่าวทองเราไปเห็นป่า ป่าอีหยังก่อนนะยาวเป็นเมตรมาสั่น ป่าอีหยังยาวเป็นเมตรอ้าย
โอ๊ยจักแหละปลาหยังปลาสวายหรือปลาบึกนี่แหละบ่รู้คือกัน
ยาวเป็นเมตร
เออทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยเจ้านี่เนาะอันนี้ก็ทางด่วนครับพี่น้องทางด่วนเชื่อว่าบ่าวทองเราเคยมาแล้ว บนทางด่วนเจ้าเดี๋ยวเห็นบ่อ้ายไกลๆมีการก่อสร้างอ้ายพุ่น ปาด นี่อยู่บนทางด่วนแน่ทอง
อืม
เจ้าเคยมาเลยเป็นบ่ทางด่วนเส้นนี้
โอ๊ยมาหลายเทื่อแล้ว
มาหลายเทื่อแล้ว
แม่น
แต่มื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึงอีกที่บ่าวโบ้พาบ่าวทอง
แม่น
เข้ามาทางด่วน ความแตกต่างกันเป็นจังไดอ้ายมื้อนี้กับมื้อนี้
ก็ มันคันสิว่าความแตกต่างมันก็บ่แตกต่างคือเก่า
มันก็บ่แตกต่าง
แตกต่างแค่วันเวลาแค่นั้น <chuckles>
วันเวลากับมือ
เออ
โอ้ยพุ่นพุ่นอ้ายป้ายบอกทางชัดเจนนะพุ่น จะอ่านเบิ่งอ่านเป็นบ่เนี่ย
ฮะ
อ่านเบิ่งอ่านบ่ ภาษาไทย
โอ๊ยมัน งงๆเศร้าๆอ่านได้บางโต
อ่านแล้วบางโต ก็ถือว่ามื้อก่อนพี่น้องเอ๋ยบ่าวทองเราไปวัดท่าไม้แม่นบ่อ้าย
อืม
เฮ้ยวัดดังแน่วัดท่าไม้นี่
แม่นอยู่ดังแต่ก่อนเขาว่าดังดังขนาดผู้ใดก็อยากไป
เคยอยากไปจะได้ถ่ายยังไงในคลิปวัดน่ะ
มันก็ถ่ายทีละช็อตทีละช็อตช็อตละเล็กช็อตละน้อย ถ่ายพญานาคน้ำแล้วก็น้ำตกน้ำแล้วก็
เออ
ในวัดหน่อยนึง
วัดท่าไม้นะ
อ่าแต่ว่าโบสถ์บ่ได้เข้าไปเขาบ่ทันได้เปิด ยากเขาใจคนเขา
ก็แสดงว่าผมอยากเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปเต็มๆของบ่าวทองไปเบิ่งวัดท่าไม้วัดดัง ติดตามได้ทางช่อง YouTube ฝันยังไม่เป็นจริงครับพี่น้องครับภาษาไทย
เออ ฝากเลยเด้อทุกคน
ฝากกันด้วยครับพี่น้องครับ ถ้าว่าอยากเบิ่งคลิปบ่าวทองที่ไผถามหา FC ถามหา
อืม
โอ้ไอ้พุ่นพุ่นพุ่นเป็นยังพุ่นปาด ทางสองชั้น เชื่อมต่อแต่ว่าทางง่ายๆนะ
ทางรถไฟ
ฮะ
ทางรถไฟ
ทางรถไฟ
อ่า
รถไฟอีหยัง
เอารถไฟฟ้าเหรอ
เออรถไฟฟ้ามันจบเลยแต่ว่ารถไฟอีหยังจากพุ่นไอ้พุ่นพุ่นพุ่น
เออ นี่
รามอินทราได้นะ
เออสถานีรถไฟ
นี่รามอินทราได้บางนี่
ว่า
แฟชั่นไอแลนด์พุ่นจะเคยเห็นบ่พุ่น
อืม
พุ่นพุ่นชิงช้าเคยเห็นบ่พุ่นเนี่ย
เออ
ชิงช้า เคยขึ้นบ่
ไอ้แค่นี้ยัง
ยัง
อืม
ไม่ มาแน่จักเทื่อ
โอ้ยมันก็บ่ค่อยมีเวลาดอก
<laughs> ตอนนี้เวลาแล้วว่าสั่น
อ่า
พี่น้องคนรถแล่นไปแล่นมาทั้งเทิงหุ่นในท้อง อายถ้าบ้านเฮามีแบบนี้อายคิดว่ามันสิเจริญบ่
โอ้ยมันก็สุดยอดแล้วแหล้ว ก็เลื่อนแล้ว
ความเจริญเนาะ โอ้อนาคตเฮาต้องมีอ้าย เจ้าเชื่อบ่
เออก็เชื่อแหล้วฝากความหวังฝากความหวังนำผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละ
เนาะ
เออ
พัฒนา
แม่น
ให้มัน ไปไกลๆเนาะ
อืม
เพราะว่ามันต้องพัฒนาไปแต่ละปีหน่อยเนาะหน่อยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็ตามสภาพเศรษฐกิจของบ้านเท่านั้นแหละเนาะ
แม่น
โอ้ยพี่น้องทักทายเด้อถ้าผู้ใดอยากเห็นมื้อนี้คลิปบ่าวโบไทยพี่น้องเบิ่งFC ทางฝั่งลาวที่เพิ่นบ่เคยมาที่เพิ่นบ่เคยเห็นครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวโบก็เลย ถ่ายคลิปวิดีโอที่ตัวเองได้ผ่านสิ่งที่ตัวเองได้เห็นฝากตอนพี่ฝากตอนน้องฝั่งลาว ได้เห็นนำกันครับผม นี่อ้ายทางเส้นนี้ที่เชื่อมต่อไปถนนหมายเลข7อ้าย
อืม
ที่ว่าไปทาง ชลบุรีสายใหม่นั่นอ้ายชื่อว่าสิเขาเคยฟ้าจะไปนะ
อ๋อ
มองนี่แหละ
ออกนี่เนาะ
นี่ออกนี่แหละอ้าย
อืม
ชลบุรีสายใหม่ที่ว่าไปพัทยานั่นนี่อ้าย
เออ
ถ้าชื่อว่าที่เราเคยขี่รถไปนะ มันไปหลายๆทางเลยเมืองไทย
อืม
จักสิว่าเราตะลึงจักสิว่าเราเป็นหยังอุ้ยเราเงียบเงียบบ่าวท่องก็ได้ เราเงียบเงียบบางคนก็เออแต่ก่อนบ่าวท่องเราบ่ค่อยเว้าเด้มื้อนี้เราเว้าเก่งว่าซั่น
เออ
โอ้ยพาอ้ายมาเบิ่งทางด่วนอีกแล้วมื้อนี้เบิ่งในทางด่วน ถึงว่าเบิ่งในทางด่วนคลิปใดก็เบิ่งในทางด่วนคนสิเบื่อเลยได้อ้าย
อืม แม่นเออ
<laughs> คนสิเบื่อเฮาเลยเด้นี่
เออก็อย่าปาเบื่ออย่าปาหน่ายกันเด้อทุกคน
เบิ่งกันไปเนาะ
เบิ่งเป็นกำลังใจให้กันเนาะ นั่นแหละจังซี่แหละชีวิตประจำวันของเราแต่ละมื้อ
นี่อีกทางชั้นหนึ่งไง ชั้นล่างเขาก็เป็นอีกชั้นหนึ่งเด้
เออ
เขาอยู่ชั้นที่สองนี่ นี่ชั้นที่สามไอ้
เออ
เบิ่งเอาเจ้า ทางอีกชั้นที่สามโอ้รอฟอมอ รถไฟระหว่างเมืองไง
คือสิแม่น
นี่ไปบางกะปิรามคำแหงอ่อนนุชนี่พระรามเก้า เบิ่งเอาจะเบิ่งเอา โอ้ ถนนเมืองไทยนี่คือจังกว้างอลังการที่ไอ้ นั่งนิ่งได้แล้วจ้ะเนาะ
แม่น
อึ้งวะได้ถึง
ปัญหาหลาย
ปัญหาหลายโอ้ เห็นใจครับเห็นใจพี่น้องครับเชื่อว่ามีหลายคนอาจจะคิดคือบ่าวทองสิ้นเดือนแล้วกับ รายจ่ายมันหลายก็อาจจะมีมือจักมือหนึ่งเป็นมือของน้อย
แม่น
อาจจะถือหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เออ
คัก อู้ไอ M4 ไอ M4 โอ้ M4 ไอ2 M4 ไอ
M4
เออ
นี่ยัง M4
<laughs> ถามอีกแล้วยัง M4 นั่น
เออ
เอ้า ไอ้สิบ่ M100 บ่ไอ
โว้ย
M100 สองขวดบ่
แม่นบ่
เออ M4 กับ M100 สองขวดตัวไอ้เจ้าก็จะถามไป
เออ
<laughs> ไอ้ทองเอ้ยไอ้ทองเนี่ย M4 ก็คือเสียงเนาะ ข่อยกับบ่ฮู้กันอ้าย M4 ก็เป็นทางที่แบบ บ่แม่นเงินสดอ้ายรถที่ไม่ลงทะเบียนเข้าแล้วก็จ่ายทีหลัง
อ๋อออโต้ ออโต้บ่
ออโต้เพื่อความรวดเร็ว M4
เพื่อบ่ให้รถมันติด
แม่นทางด่วนตรงนี้มี
แม่นบ่
M4 โคนน่ะรถบักหลายๆนะคน
อันนี้เป็นช่องธรรมดาเลยนี่ปกติ
ช่องเก็บเงินสด
นะ
เป็นช่องเก็บเงินสดอ้าย
อันนี้เป็นช่องที่ผ่านไปเลย มันก็ว่างเนาะ
แม่นเดี๋ยวมันก็ว่างถ้ารถที่เพิ่นจะจ่ายเงินมันก็เข้าช่องนั้น
เออ
แต่ว่าเขาเข้าช่อง M4 มันก็ไปเรื่อยๆ ควรบางทีอ้าย
อืม
เส้นทางเมืองไทย บ้านนี่พุ่นอ้ายนี่
เออ
บางคนก็สิว่าเออถ่ายแต่รถทางด่วนมาให้กันเบิ่งอู้ น่าเบื่อน่ารำคาญว่าซั่น อดเอาจักหน่อยพี่น้องอดเอาจักหน่อย พูนป้ายบอกทางก็ชัดเจน มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องเพื่อความคิดถึงเนาะ บางคนอาจคิดถึงบ่าวทองว่าไปไสมาไปไสมา
อืม
ว้าวนี่ก็เป็นอีกถนนสองชั้นอีกง่ายพุ่นฟังนี่ อลังการขนาดเลยปาด นี่คือถนนทางด่วนระหว่างเมืองได้ไอ้ ปาดไอ้ทอง แต่เรื่องอีกแล้วไอ้ควายพุ่นมือไกลหน้าผากอีกแล้วพุ่น มือไกลหน้าผาก โอ้ยข่อยยังอ้ายก็ถูกหวยจักรางวัลที่หนึ่งเด้เนาะ เราก็สิมีแฮง
หวย คันถึกหวยก็คือว่าแหล้ว
จังไดคือบอก
ไม่แห้งโลดแหล้ว
มีแฮง วายแบ่งข่อยได้เด้อ
หวยอันถือก็สิแบ่งเลยดอก
เท่าใดเท่าใดเอามาเท่าใด
ฮะ เออทำมื้อสองมื้อนี่ล่ะ
โอ้ขึ้นหน่อยแท้
หวยมันถือบ่หลาย
เอารางวัลที่หนึ่งน่ะ
โอ้รางวัลที่หนึ่งบ่
จัก500,000จักแสนหนึ่งเลยวาย
เออคันมันถืออีหลีก็สิประมาณนั้นแหละ
โอ้โอเคโอเคขอบใจล่วงหน้าขอบใจล่วงหน้า ไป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  จากถนนรังสิตนครนายกครับพี่น้องครับบาวโบเองก็ที่ว่า จะได้เดินทางมาเชื่อมต่อกับทางด่วนกาญจนาภิเษกฝั่งตะเวนตกครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปทางบางขุนเทียนไปสมุทรสาครไปเลยพี่น้อง แต่ว่าตัวบาวโบเองก็สิลงไปตรงสมุทรปราการนะครับเด้อพี่น้องครับนี่คือทางด่วน ชลบุรีพัทยาครับพี่น้องครับทางด่วนบุรพาวิถีครับพี่น้องครับทางพิเศษบุรพาวิถีบ่าวโบจะไปตรงถนนพระราม2เทพรักษ์ครับพี่น้องครับชิดซ้ายก็ถือว่าไปบางนาชลบุรีตามถนนหมายเลข34ครับพี่น้องครับด้านซ้ายมือครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ทางด่วนบุรพาวิถี เป็นทางด่วนพิเศษเพื่อจะไปชลบุรีพัทยาพี่น้องครับตามป้ายบอกทาง โอ้ป้ายก็ถือว่าย้อนแสงครับพี่น้องเอ๋ย ยังไงพี่น้องเห็นชัดเจนเด้ครับ ตรงนี้คือว่าเป็นแยกครับพี่น้องครับเป็นแยกวัสดุซึ่งหลายๆคนก็จะตื่นตาตื่นใจแท้แน่นอนเทื่อได้มาตรงนี้ ทางออก A9 ไปชลบุรีไปบางนาพี่น้อง บาวโบจะไปตรงนี้นี่เลยพระราม2ทางนี้ก็ขึ้นไปทางด่วนบางนาที่กัน ตามป้ายบอกทาง โอ้ยอ่อนซ้อนดีไอ้ทางด่วนจะเบิ่งกี่ล่ะ เห็นบ่เจ้า
อืม
นั่งเงียบเลยมื้อนี้ ไอ้คนละเป็นหยังเนาะมื้อนี้
เออ เมาแดด
เมาแดด
ขึ้นหลังคา
พูนห้างเมกะบางนาไอ้ โอ้มึงกี่ล่ะ ข้างล่างพุ่น หนทาง พี่น้องเอ้ยเพื่ออยากเห็นน้ำบาวโบพี่น้องฝั่งลาวที่บ่เคยมา ถนนคือกันนั่นแหละแต่ว่าต่างมือต่างวันต่างเวลาโอ้พี่น้องเอ๋ย ตั้งหลายเลนพุ่นนะ กว้างใหญ่ขนาดถนนเมืองไทย ตรงนี้ห้างอีเกีย เอาไอ้ ที่ว่าคลิปนี้บาวโบกับบ่าวทองก็ที่ว่าเดินทาง มาตั้งแต่รังสิตครับพี่น้องครับถ่ายภาพบรรยากาศทางด่วนที่ตัวเองเดินทางไป สำหรับท่านไหนที่มักคลิปของบาวโบกับบ่าวทองครับพี่น้องสองไอ้น้องอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจครับพี่น้องครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาฝากช่องบ่าวทองน้ำเนฝันยังไม่เป็นจริงครับพี่น้องครับไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราน้ำเนสำหรับคลิปนี้บาวโบลาไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับสำบายดีบ๊ายบาย